สวัสดีครับดิมดิม Channel วันนี้ วันนี้สิพา มาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศ การเตรียม ระบบน้ำเฮ็ดสวน ปลูกหญ้าให้งัวกิน นี่ครับ เจาะบาดาลเรียบร้อยครับสี่นิ้ว บาดาลสี่นิ้ว เจาะเรียบร้อย เหลือแต่ไฟเข้าแล้วก็เฮ็ดระบบน้ำขึ้นมา เฮ็ดระบบน้ำ ถังน้ำเอ่อถังเก็บน้ำประมาณสี่พันลิตร แล้วก็ ต่อไดเข้าไปเก็บปึ๊บแล้วก็สิมีไดส่งไปอีกส่งสวน อันนี้ปลูกหญ้าครับแม่นแม่นเบิดเลยครับปลูกหญ้าบาดนี้ พื้นที่ปลูกหญ้าครับ แม่นเบิดเลยครับประมาณ ห้าหกไร่นี่ละ ตอนนี้ ระบบไฟเดินสายไฟเข้ามาถาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เขาเจ้ามา เอาไฟเข้าครับ มาติดตามอัปเดตสถานการณ์เบิ่งเด้อครับบัดนี้ ว่า หญ้ามันสิเป็นจั่งใดมันสิเกิดดีบ่ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปลงให้เรื่อยๆอีก เดี๋ยวสิถ่ายคลิปลงให้เรื่อยๆ การปลูกหญ้า เลี้ยงงัวครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ นี่ครับ มาฝั่งนี้ครับบัดนี้ฝั่งนี้บ่เนี่ยครับฝั่งนี้ก็สิอาจจะอาจสิเฮ็ดเป็นแบ่งครึ่งไปให้งัว หม้องงัวย่างเล่นเนี่ย อีกครึ่งหนึ่งอาจสิปลูกหญ้าก็ได้ครับ นี่ครับคอกงัว คอกงัวครับ งัวสามสี่ตัว งัวสามสี่ตัว อีกอาชีพหนึ่งก็นี่แหละครับ เลี้ยงงัว บัดนี้เฮ็ดระบบน้ำระบบน้ำระบบไฟเข้ามาก็สิ ปลูกหญ้าปลูกเบิดเลยบัดนี้ เฮ็ดเป็นแบบ มีสิเฮ็ดให้ หญ้ามีหญ้ากินตลอดทั้งปีนะครับ มีหญ้ากินตลอดทั้งปี อันนี้ก็ฟางอัดฟางอัดแล้วก็ฟาง เอ่อเฟืองอัด เฟืองอัด แล้วก็เฟืองเป็นกองเฮ็ดไว้ เป็นซุ้มไว้ บรรยากาศครับ สวนอีสานบ้านเฮา นี่ครับ ตอนนี้กำลังคิดระบบอยู่ครับ ก่อนเขาเจ้าสิเอาไฟมาลงก็คิดระบบไว้ท่าอยู่ ว่าระบบน้ำนี่มันสิจั่งใดกันแน่เดี๋ยวนี้ ว่าสิเฮ็ดเดินท่อเดินหยังนี่ล่ะ คิดระบบไว้ อันนั้นก็หญ้าน่าสิปลูกแล้วครับตัวน่ะ แบบหญ้าปลูกไว้ตั้งแต่แม่นหน้าฝนบ่ปลูกไว้ ผมก็ลืมแล้วล่ะ พุ้นหญ้าอยู่ฝั่งทางพุ้น มันบ่มีน้ำ หญ้ามัน หญ้าบ่มีน้ำมันเลยเหลือง มันบ่เกิด บาดนี้เฮ็ดระบบจัดการใหม่ครับ ระบบน้ำพร้อม ไฟพร้อม หญ้าก็สิปลูกไว้อีกประมาณสามเดือน จากมื้อนี้ จากเดือนนี้เดือนธันวานี่แหละครับสิเริ่มปลูกเดือนเอ่อเดือนเดือนมกราปีหกสี่นี่แหละสิเริ่มปลูก บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งนี่ล่ะแต่ว่าเดือนมกราหกสี่นี่ล่ะสิเริ่มปลูกหญ้า ประมาณเดือนกุมภามีนา ประมาณช่วงมีนาเมษาครับมาเบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมสิถ่ายลงให้เบิ่งว่าพื้นที่สิมันสิเป็นจั่งใด หญ้ามันสิขึ้นหลายส่ำใดหญ้ามันสิเขียวดีบ่ ครับ ก็ ลงทุนไป ยังบ่เว้าถึงทุนดอกตอนนี้ <laughs> ยังบ่เว้าถึงทุนครับ เดี๋ยวสิมาบอกว่าเบิดไปหลายส่ำใด ยังบ่รวมอยู่ ยังบ่ได้คิดยังบ่ได้รวมหยังอยู่ตอนนี้ ครับก็ประมาณนี้ละเดี๋ยวเอามาฝากใหม่เด้อครับ นี่ครับ พื้นที่